โอ้น้องดีใจน้องดีใจน้องมารับ
เดี๋ยวต้องหาพี่เดียวก่อนนะ
น้องมารับ
มา
น้องไปวิ่งได้กี่รอบครับ
มา สโนไวท์มา
ป๊าป๊าอย่าบอกนะครับ
สามรอบ
<laughs> โอ้เก่งจังเลยครับ
ก็เยอะอยู่
สุดยอดเลยครับ อันนั้นตุ๊กตาใครเหรอครับ
ตุ๊กตาผมครับผมให้พี่เดียว
เหรอครับคาปิบาร่า
ของโชโนก็มี
เหรอครับ ของสโนว์ตัวเล็กกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ พี่เดียวจะได้ไม่น้อยใจ
<laughs>
ส่วนพี่หม่อนไม่เล่นพี่หม่อนนอนอย่างเดียว
เหรอครับ
ใช่ครับ
วันนี้ไปออกกำลังกายคนเยอะไหมครับ บึงคนเยอะไหมครับ
เยอะทุกวันครับ
โอ้โห ผมเหนื่อยไหมล่ะ
ไม่เหลือครับ เนี่ย พี่เดียวสวย พี่หม่อนอ้วน สนุกว่ะ
น้องสโนไอค่ะต้องพาสโนไปหาหมอ
ผมนึกว่าอ้วน
สโน น่าจะนอนแอร์เมื่อคืนแล้วสโนเป็นหวัด
ไหนจำ
ที่เดิมสโนอาจจะไม่ได้นอนแอร์กับพี่เดียว
งั้นไม่ต้องเปิดพัดลมแทนนะ
วันนี้เปิดพัดลมนะคะพี่เดียว <laughs> พี่เดียวนอนกับสโนพี่เดียวนอนกับสโนกับใบหม่อนนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดสโนนอนกรงมันจะไม่โดน
ใช่ค่ะ เอ๊พ่นยานิดเดียวนะคะเดี๋ยวหนูหายแล้วนะ เดี๋ยวหนูจะหายแล้วนะคะ